สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูรุ่งสิริอีกครั้งนะคะ กับวิชาดนตรีของเรานะคะ นักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับประเภทของเครื่องดนตรีไทยไปดูกันเลยค่ะ เครื่องดนตรีไทยของเราจะแบ่งออกได้ทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือประเภทเครื่องดีด เช่น จะเข้ กระจับปี ซึง พิณน้ำเต้า แล้วก็พิณเพียค่ะ สอง ประเภทเครื่องสี เช่น สล้อ ซอสามสาย ซออู้ แล้วก็ซอด้วงค่ะ สาม จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะคะเครื่องดนตรีประเภทนี้จะแบ่งออกได้สามประเภทใหญ่ๆก็คือประเภทแรกจะเป็นเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ก็เช่นระนาดเอกระนาดทุ้มแล้วก็กลับนะคะ สอง เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เช่น ชิง ฉาบ มง ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก แล้วก็ของวงประเภทต่างๆค่ะ สาม เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยหนังก็จะเป็นกลองประเภทต่างๆ เช่น กลองแขก กลองทัด กลองสองหน้า แล้วก็โทรมนานะคะ สี่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะคะเครื่องดนตรีประเภทนี้ก็จะแบ่งออกได้เป็น สองประเภทก็คือจะเป็นประเภทที่มีลิ้นกับไม่มีลิ้นนะคะ เครื่องเป่าที่มีลิ้นก็เช่น ปีใน ปีนอก ปีชวา ปีชไหน แล้วก็ปีมอนนะคะ ส่วนเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นก็เป็นขลุ่ยประเภทต่างๆ เช่นขลุ่ยลิบ ขลุ่ยเพียงออ แล้วก็ขลุ่ยอู้นะคะ วิชาของคุณครูก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประเภทของเครื่องดนตรีไทย หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ความรู้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนทำงานแล้วก็ส่งการทำงาน ลงให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ คุณครูของนักเรียนก็จะส่งต่อมาที่คุณครูนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ